เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรเชื่อนายกรัฐมนตรีหวังปรับครม.ครั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาด้านยุทธศาสตร์เศรษฐกิจแต่สัญญาณตอบรับจากคนน้อยมากเชื่อไร้ปัญหาการเมืองในพรรคมองข้อเรียกร้องนักศึกษาเป็นไปได้ยาก เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีสรทมองปรีดีดาวฉายเหมาะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ทำงานร่วมกับภาคเอกชนต่อเนื่องมีความเข้าใจในเศรษฐกิจ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีตำรวจเตรียมคุมตัวณเดชน์ฉุดสาวสวนลุมขึ้นรถตู้ชนแฟนหนุ่มเสียชีวิตฝากขังศาลอาญากรุงเทพใต้พร้อมแจ้งสามข้อหา ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยยังมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนกรุงเทพมหานครมีฝนร้อยละสี่สิบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup